เนื้อไม้ก่อน
สวัสดีครับวันนี้จะมาดูปล่อยว่าวนะครับ
ว่า นี่ไปให้ตาทำต้องแบบอะไรไป
ครับเตรียม ปล่อยว่าวสีฟ้าตัวเดิมนะครับแต่ว่า จะลองใส่หางนะครับ ครับ จะลองใส่หางนะครับวิ่งสั้นๆดูนะครับนี่เป็นลมฝนนะครับเมฆมืดตึ๊บเมื่อกี้ลมแรงมากครับ ปล่อยตัวเล็กแล้วไม่ขึ้นครับเดี๋ยวมาลองปล่อยตัวนี้ดูนะครับ
มานี่ว่าเด้อไม่ต้องถามพอแล้ว
ใครจะ
ใส่ถุงมือด้วย
ใครจะวิ่งครับน้องทันเดอร์แล้วครับ
เจ้าของ
โอ้เจ้าของนี่เป็นเจ้าของว่าวครับเดินหันมาถ้าได้ดูชูสองมือด้วยสวัสดีครับด้วย
สวัสดีครับ
ครับอันนี้เจ้าของว่าวนะครับเอ่อ ได้ยกว่าวตัวนี้ให้น้องไปแล้วครับน้องก็อยากได้ครับ
เอาให้อยู่นะ
ครับ ดูครับนี่ก็จะถ่ายย้อนแสงสักหน่อยนะครับ มาดูครับมาดูครับ ดูไอ้ตัวเล็กครับแต่ใจใหญ่ครับ ดูครับ น้องปสามนะครับ จะวิ่งว่าวขนาดสามเมตรนะครับไปแล้วครับครับลายลายเชือกไปแล้วนะครับ ไปแล้วนะครับ ตัวนี้ครับตัวนี้เคยวิ่งไปแล้วครับวิ่งถอดหางนะครับตัวนี้เราจะมา ใส่หางดูนะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับจะ นิ่งมากน้อยเพียงใดครับมารอติดตามกันนะครับผม เห็นดูนะครับลมกำลังมาพอดีเลยครับ ก็สนูก็เป็นสนูจากพี่เป้นะครับพี่เป้ส่งมาให้เล่นนะครับ
พร้อม
ครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับ ขึ้นไปแล้วครับสวยงามสวยงามครับครับโอ้ สวยงามมากครับ ปล่อยเชือกไปครับปล่อยเชือกครับ เดี๋ยวเราจะวิ่งดูสักพักนึงครับดูครับ สวยงามตามท้องเรื่องเลยนะครับ ครับ ว่าวขนาดสามเมตรนะครับ ดูครับดู น้องทันเดอร์นะครับ ทิศเอนะครับทีมงานสแง่นะครับ ครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับ ดูครับดูครับโอ้โห
ไปคุลงเลย
ครับนี่ครับ โดโดมากครับโดขึ้นชันมากครับครับ
ลมบนไม่มี
ลมบนไม่มีนะครับดูเสียงฟ้าร้องนะครับ ครับ
ลมประมาณตึกห้าชั้น
ลมบนไม่มีครับ
ถึงสี่ร้อยเมตรได้มั้งนะ
ครับลมหมดแล้วลมมาไม่สูงนะครับ เราจะถ่ายย้อนแสงหน่อยนะครับ เพราะว่า ทิศตะวันตกนะครับ ด้านที่ว่าวกำลังปล่อยเชือกว่าวไปนะครับ มันก็เลย มองไม่ค่อยเห็นครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ ขึ้นแล้วครับ ดูครับ ขึ้นชันมากเลยนะครับ ดูครับโอ้โห ขึ้นชันมากเลยครับนิ่งเลยครับใส่หางไปนิ่งกว่าเดิมเลยครับ
โอ้สง่า
ดูครับโอ้โหพี่น้องชาวว่าวครับ ลมมีอยู่ประมาณขนาดนี้ครับติดลมแล้วนะครับ พอตึงมือนะครับสนูก็ ค้างครับไม่ไม่ไม่ดังมากครับแต่เชือกจับเชือกนี่สะเทือนนะครับ ตอกจับไว้ตึงนะครับลมมาแล้วครับ ขึ้น ขึ้นชันดีมากครับตัวนี้ครับ เดี๋ยวก็จะให้ติดตามดูไปเลยครับว่าว่าวสามเมตรมีอยู่อีกหลายตัวนะครับแล้วก็จะเริ่มทยอยแปะ แปะไปบ้างนะครับเพื่อเตรียม ลงลายนะครับ ไว้ปลายปีเจอกันนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะไม่ได้ลงลายนะครับเพราะเอาวิ่งเล่นอย่างนี้นะครับ <laughs> ของ ของน้องทันเดอร์นะครับ
โอ้ตึงมากครับเนี่ย ธนูเริ่มละอ้าวแต่แต่พลาสติกมันก็ไม่เกี่ยวกับเสียงนี่
ดูครับนิ่งเลยครับใส่หางยิ่งนิ่งกว่าเดิมครับ ถอดหางก็ขึ้นง่ายครับใส่หางก็ขึ้นง่ายครับ
ลมแค่นั้นเอง ลม
ลมลมมาไม่สูงครับครับพอขึ้นปั๊บก็ทิ้งตัวลงนะครับ ขึ้นขึ้นลงลงขึ้นลงลงครับ ว่าว่าวลมฝนนะครับ ดูข้างหลังเมฆก้อนเมฆดำนะครับเมื่อกี้เหมือนฝนจะตกลมแรงมากครับ ครับทิ้งตัวลงเลยครับว่าวทิ้งตัวลงเลยครับ ลมก็เกือบจะถูกทิศนะครับ ตะวันตก ตะวันตกเฉียงเหนือ ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับ ไปแล้วครับ อ่าโอเคครับ ครับเจ้าของนี่เจ้าของว่าวนะครับน้องทันเดอร์ครับ
ประมูลกี่บาทตอนนี้
ตัวนี้ประมูลกี่บาทครับ
ไม่รู้ไม่รู้
ปล่อยไหมล่ะ ปล่อยไหม
ไปไหน
ประมูลนะเขาประมูลเอา ให้กี่บาท
ไม่เอานะครับเจ้าของว่าวไม่ปล่อยครับจับเจ้าของว่าวจับว่าวหน่อยดิ
อ้าว
เอาครับครับ นี่ครับน้องทันเดอร์นะครับ ลมไม่มีนะครับ
ทุกวะ
โอเคนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม